สวัสดีครับ มาพบกับโฟเคอาร์สมาร์ทคาร์ครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเก๋งตัวใหม่ๆกันบ้างนะครับผม คันนี้เป็น Toyota Yaris ATIV นะครับ ATIV คือรถยนต์ที่เป็นเก๋งสี่ประตูนะครับผมถ้าเป็น Yaris ธรรมดามันจะเป็นตัว ห้า ประตูนะครับคันนี้จะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม เปลี่ยนโฉมโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เลขไมล์สองหมื่นกว่าโล ราคาอยู่ สี่แสนนิดๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูมาชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะได้โฉมหน้าโฉมตาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือรูปโฉมอะทรงมันจะไปออกคล้ายๆเหมือนพวกรถเอ่อโตโยต้าอันติสนะครับผม แต่ว่าเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันมากกว่านะครับอ่ะลองมาดูกันใกล้ๆได้เลยครับ นี่ผมจะเปิดเครื่องยนต์ให้ดูก่อนเลย นี่ครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์สี่สูบ
เครื่องกี่ซีซีครับคันนี้
หนึ่งพันสองร้อยซีซีนะครับเป็น
ประหยัดน้ำมันไหมครับ
วี บี ที ไอ อี ประหยัดแน่นอนนะครับผม ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็พวกเอ่อโครงสร้างต่างๆ ดีเยี่ยมเลยนะครับ
ดูน็อตฝากระโปรงครับ
ใช่ครับผม แล้วที่สำคัญนะแผ่นเพจเข้าย้ายแล้วนะ เข้าย้ายแล้วนะ ย้ายจากเสาประตูกลับมาอยู่ในห้องเครื่องเหมือนเดิม อ่า อยู่นี่ครับ แผ่นเพจอยู่ด้านล่างนี้ครับผม นี่
แล้วที่เขาใหญ่นะได้มีปัญหาเรื่องอะไรบ้างครับพี่บุ๊ค
เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าจะ บางทีตรงประตูอะคนเราไม่ไม่ค่อยแบบดูแลไม่ค่อยถึงอ่ะอ่าบางทีแบบมันเปื้อนหรือว่าบางทีอะไรไปโดนแผ่นเพจมันแบบมีรอยบาดอ่ะบางทีมันก็ตัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะ อันนี้เป็นความคิดในส่วนตัวนะครับ แต่มากกว่านี้แล้วไม่แน่ใจ <laughs> ว่าว่าที่ศูนย์เขาได้ย้ายจากเอ่อเดิมทีโตต้ามันจะอยู่ตรงเสาประตูอยู่แล้วนะครับสำหรับรถเก๋งนะแต่ที่เขาย้ายมาในห้องเครื่องเนี่ยผมไม่ไม่แน่ใจ
แล้วก็คงคิดมาดีแล้วแหละ
อ่าเขาคิดมาดีแล้วนะครับเขาคิดมาดีแล้ว
ไม่ย้ายหรอก
ใช่ครับ <laughs> นะถ้าเขาถ้าเขาคิดมาไม่ดีเขาผมไม่ย้ายอ่ะเขาคิดมาดีแล้ว
เออ ใช่
เออ ก็จริงก็จริง อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นล้อคู่ตัวนะครับ นี่ยางดันรอบคู่ตัวมาเลย เพราะว่ารถวิ่งเพิ่งจะสองหมื่นกว่าโลก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น All New Yaris ATIV นะครับ นี่กันศาสตร์ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ ที่แบบตอนเปิดประตูมาดูอ้าวแผ่นเพจมันหายไปไหนอย่างเงี้ยเดี๋ยวลูกค้าตกใจว่ารถมันมันคว่ำมาอุบัติเหตุหรือเปล่าพอ
แต่เป็นเหตุไปอยู่ที่
พอเป็นรุ่นนี้ก็คือไปอยู่ที่ห้องเครื่องนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวออปชั่นนะเดี๋ยวผมอธิบายทีเดียวเลยนะครับนี่ก็จะมาแบบสรุปให้ฟังกันนะครับผมเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเอ่อเรื่องของราคานะครับผมเอ่ออยู่สี่แสนปลายๆนะครับเพราะรถใหม่มันหกแสนกว่าบาทวันนี้ปรับลดราคาลงมาให้นะครับผมราคาว่าถูกกว่าป้ายแดงก็เยอะอยู่นะ นี่ครับ ภายในสวยๆเลย
ผ่อนประหยัดด้วยครับ
ใช่ครับ ผ่อนในงบประหยัดนะครับผม ด้านท้ายครับก็ดีไซน์มาใหม่หมดเลย อันนี้มันทรงคล้ายๆเหมือน เหมือนซิตี้พันโบเหมือนกันนะ อ่าเนี่ยพวกพวกชุดไฟทางเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆนะครับผม อ่าแต่เขาที่ดีไซน์มาก็เขาคิดมาดีแล้วนะครับ เขามีเหตุผล อ่าแล้วก็สำหรับเรื่องของพื้นที่ด้านหลังที่เก็บสัมภาระนะครับ นี่ลองเข้ามาดูกันนะครับ สามารถ เอ่อวางของเก็บของได้พอสมควรเลยนะ จริง ๆ แล้วคิดว่าเอ้ยยาริสเอทีฟรถมันจะเล็กเปล่าจริงๆมันไม่เล็กนะ weight มันจะไปข้ามเท่ากับพวกรถอัลติสแล้วนะ พอเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ย
ตรงนี้พับได้ไหมพี่บุ๊คถ้าเกิดมันอันนี้โล่งไหม
ตรงนี้ตรงนี้รุ่นนี้ยังน่าจะยัง
สงสัยไหม
ยังพับไม่ได้มั้งแต่ถ้าเป็นตัวยาริสห้าประตูอ่ะมันพับได้ อ่า แต่เดี๋ยวตัวสี่ประตูเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับ
พาลูกค้าไปลองกันดีกว่า
ใช่ นี่ก็พวกอุปกรณ์อุปกรณ์นะครับ อยู่ครบ ไป เดี๋ยวแวะไปดูข้างในด้านนี้กันเลยว่าเบาะพับได้เปล่า
สงสัยก็อยากลองอ่ะ
อ่า สงสัยก็ต้องลองนะครับผม รุ่นนี้ไม่มีที่พับนะครับไม่มีที่พับก็คือมีที่ติดตั้งคาร์ซีทได้อย่างเดียวนะครับ
ใช่ไหม ไม่มีนะ
ก็คือไม่ต้องแบบไปเจาะตัวรถ อ่ะเดี๋ยวให้
ขึ้นเลย
อ่า เดี๋ยวเซลหมีขึ้นข้างหลังเลย
แต่ผมลองนั่งดู
อ่า ลองลองนั่งดูนะ อันนี้คือแบบระยะด้านหน้าผมนั่งสบายนะ เอาแบบผมนั่งผมนั่งสบายนะ
เอาไม่เชื่อพี่บุ๊คลอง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 
อ่านี่นี่นี่
อ่ะเห็นไหมอย่ายืดเนี่ยนั่งสบายอ้วนๆอย่างเงี้ยนั่งสบาย
แต่ เนี่ยนั่งนั่งนั่งได้สบายเลยนะ สบายไหม
สบายนั่งแอคด้วยเนี่ย
อันนี้คือเบาะเบาะเบาะฝั่งคนขับเนี้ยก็คือเป็นระยะที่ผมนั่งขับสบายเลยนะ แล้วก็แต่ว่าส่วนทางด้านคนนั่งอันนั้นนะเราเราปรับปรับมันมัน
ครับสุด
มันสุดเลย
ว่าผมนั่งไง
นะครับ ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้นี่นั่ง
ผมนั่งกันนั่งกับพี่บุ๊คก็สบายสบายเลย
อันนี้เดี๋ยวผมไปนั่งข้างหน้า อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีการปรับเบาะไม่ได้เตรียมนะวิดีโอไม่ได้ตัดต่อนะครับ ให้ดูว่ารุ่นเนี้ยมันนั่งสบายจริงๆอ่าเนี่ยครับนั่งปุ๊บกดสตาร์ท
โอ้ติดชึ่ง
นี่แต่จริงๆอะถ้าถ้าผมครับผมจะเดินหน้ามาอีกนิด <laughs> นะครับ เลขไมล์อยู่สองหมื่นหกพันแปดร้อยโลนะครับเรือนไมล์รูปแบบใหม่ อันนี้เป็นยาริสตัวสปอร์ตนะครับ เอ ที Sport ถ้าถ้าตัวพวก luxury พวกพรีเมียมอะไรมันก็จะ option มันก็จะมีมากขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ ได้ปุ่มสตาร์ทได้งานหุ้มหนังชัดเจนนะครับ ระบบแอร์ออโต้เอ่อขอไปครับ ปรับปรับโหมด manual แสดงผลแบบดิจิตอลอ่า
เอ๊
รีโมทกุญแจนะครับเกียร์ออโต้ใช้งานง่าย แล้วก็มีกล้องถอยนะครับ ส่วนเกียร์ก็ปรับได้ได้ มีโหมดเกียร์หนึ่งเกียร์ S อะไรพวกเนี้ย
จังหวะแซงก็ไดนี่ก็สบายสบาย
ใช่ครับ หรือไม่ก็แบบเติมคันเร่งขึ้นไปก็ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดมีโหมด power ตรงนี้นะครับ เป็นโหมดไดเกียร์ตรงพวงมาลัยนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในก่อน
ได้ครับผม แล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวเซ็นทรัลล็อกต่างๆ ด้านนี้จะเป็นการลื่นไถลแล้วก็ตัวดับรถอัตโนมัตินะครับ
ระดับรถอัตโนมัตินี่ดีนะ
นี่ ใช่ แต่ถ้าถ้า
เป็นเป็น
เขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันจะทำงานอัตโนมัติ แต่ถ้าบางทีเราไม่ไม่ได้ชอบให้มันดับตอนจอดหรือว่าตอนหยุดรถเงี้ยก็กดครั้งหนึ่งมันก็จะปิดปิดระบบนะครับ แต่ว่าทุกการดับรถและสตาร์ทใหม่ อันนั้นก็ต้องกดปิดใหม่อีกรอบหนึ่งใช่
เกียร์มาอีก
แล้วก็จะมีเป็นโหมด drive เป็นโหมด power นั่นเองนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บเดียวนะครับ ก็จะแสดงผลที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ส่วนอันนี้นะกดปุ๊บก็จะเป็น power mode นะครับ พี ดับเบิลยู อาร์ นี่กดปิดเปิดปิดได้ง่าย ๆนะครับ อ่ะแล้วก็พวกคอนโซลคอนโซลก็คือเลี่ยมๆเลยนะครับผม เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะ โอนเข้าหจกแล้วนะครับผมก็เป็นลำดับที่สองนะครับ คือเป็นรถมือเดียวป้ายแดงมา ทะเบียน เก้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ ปี สองพันยี่สิบสาม ชัดเจน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นั่นเอง แต่ว่าเครื่องยนต์รุ่นใหม่ก็ได้ สี่ สูบนะครับ ไม่ใช่รุ่นใหม่ขออภัยครับสำหรับเครื่องยนต์โตโยต้าจะได้ สี่ สูบ แต่ว่าลด ซีซี เพื่อความ ประหยัดน้ำมันนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวสรุปให้ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับผม ลูกค้าจะได้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์สองหมื่นกิโลราคาที่มันประหยัดไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สนใจนะ ดูรถตัวจริงได้ที่ KR Smart Car สำนักงานใหญ่นครปฐมได้ทุกวันครับ แล้วก็ตอนนี้นะสำหรับอาชีพพนักงานบริษัทมี สลิปนะครับผมแล้วก็ถ้ามีเครดิตอยู่แล้วนะ ถ้าลูกค้า เอ่ออ้าวลืมเลย พนักงานบริษัทมีเครดิตนะครับผมใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงก็อนุมัติเรื่องแล้วนะครับผมหรือว่าเป็นอาชีพอื่นเนี่ยก็ใช้เอกสารตามอาชีพของตัวเองนะครับผมก็อยู่ภายใน สาม ชั่วโมงก็รู้ผลเช่นกันนะครับผมก็ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ KR Smart Car ทุกช่องทางครับผมชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปมีรถอะไรมาแนะนำฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ